ดึงก็ดึงดึงดึง ดึงดึงแต่ก็ดึงดึงเป็นแต่ได้แล้วเอาฮะ
เป็นนะเบ
ไอ้พ่อใส่ เนี่ยนี่ล่ะ อาบน้ำให้พร้อม ยายหาเห็ดเป็น นี่ก็เป็นแต่แท้นี่เบะนี่
นะ
อืม
มามา
เอาผู้แขนซ้ายขวัญมาอ๋อผู้แขนขวาขวัญนี้
ให้ก่อนนี้ให้ก่อนนี้ ให้ก่อนนี้ ดีกอดเข้าดีกอดเข้าขวัญเจ้ามาโฮมเด้อบักอ้ายเด้อ
ครับผมครับผม
อ๋อเบิ่นจ่าเบิ่งคักแท้บาดนี้
ครับผมครับผมครับผม อืม มาอยู่เรือนอยู่ชานนะพ่อนะแม่ได้โอ้ยมาเรือนโอ้ยเป็นวัดแล้ว
โอ้ โอ้ โอ้จามแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จามแล้ว
โอ้ย
ฮะ นัก นักเรียนนี่แหละบาดนี้
โป่งให้เป็นคือเงินสตางค์นี่ล่ะ
จิตปองใจปองบ่
อืม เอา เอาน้ำอันเอาโลดดูดฮะจ้ำเอาน้ำให้คนกินให้มันโป่ง กั้นใจกั้นใจจ้ำให้มันดูดกินสามเทื่อ ตึงตึงตะทึงทึงทึงตะกะทึงทึง ทึงทึงตะกะทึงทึง ทึงทึงตะกะทึงทึง รถอีตุ่ม
โอ้ หาวนอนแล้ว โอ้ยงามเด้
มันมาอยู่นำแม่แล้วมัน
มัน
อันนั้นแล้วมันอยู่มันคัก
มันคักเอาเนาะ
มันมาอยู่นำแม่แล้วมันคัก นั่นดี
เม็ดใส่ม้อยบาด
มีจะม้อย โอ้ย มีจะม้อย
เออ โอ้ นั่นก็ให้แล้วทุ่มลาย
มีจะม้อย เลี้ยงแบบนี้ก็เตะออกจากก้น กระเท้า คู่มือนี้ยังบริยา
ชกมวย ปึ๊บอ่า
บ่บ่ดำดอกที่ซบมันแดงเด้อ
ชกมวยแล้ว ชกมวยแล้ว
ไอ้ซ่า
ชกมวยแล้ว
ไอ้ซ่าคือเพลงน้องได้นะเสือโอ้ยบ่เรียกได้ได้ เรียกได้น้องได้ภาษานะ
โอ้ยเว้าหยอกมันซื่อก็ยังมันบ่อยากได้จะมาแย่งความรัก
แย่งความรัก
เออ
อืม
เออน้อยๆก็บ่เอา
เออ
ย่านมาแย่งขนมมัน
มันบ่เอามึงแน่มันบ่มัก มักหมามักแมวได้แต่ก็แม่กระแดง
มักหมาแมวบ่ได้มัก
อืม อุ้มนะ
มาละอุ้มแล้ว
อืม ไอ้ชาเสือเพลง อืม
บ่นอนตอนค่ำ เป็นแนวนี้แหละ กลางวันน่ะ
ดึกมาพุ่นละบ่
นอน
ดึกมามันก็ก้องให้ละบ่
บ่ไห้มันบ่นอน งะงักงักของมันนั่นล่ะ
มันรักษาแม่มันอยู่ไทยได้ เพิ่นเว้าเฒ่าแก่โบราณ มัน
รักษาแนวไหน
มันบ่ให้แม่มันนอน
บ่
อืม
นอนพ่อมันนี่แล้วบ่ได้นอน
มองโลกในแง่ดีบ่
เออมาให้แม่มันอยู่
แม่มันอยู่ไผ
เออ แต่ละเป็นปงโพดเป็นหมักเหลือง
ว้าย ว้าย อยากเฮ็ดหยังเด้บาดนี้เนาะ เฮ็ดหยังเด้บาดนี้
ถ้าเบิ่งเบิด เบิดเดือนตุลายังบอก ป่วยด้วยไอ้
เออมันได้นมได้เนื้อมันใหญ่ไวเลยเนาะกินเรื่อย
กินอันต้มหักยานี่แล้วก็ น้ำนมลายดอก
คือไอ้ดาวอยู่ไหนงามเนาะ
เบิ่งเห็นหงส์วันนี้เบิ่งแท้
โอ้ยกับท่านเห็น
หันไปซื้อบ่
เห็นแต่แสง
บ่ทันเห็นแล้วมันหันไปแล้ว
เห็นอยู่แสง
อาบน้ำแล้วบ่